สวัสดีครับ วันนี้ฝนตกนะครับ อากาศเย็นๆแบบนี้เราจะมาต้มจั๊บนะฮะหรือก๋วยจั๊บยวนนะครับ ยี่ห้อต้มจั๊บน้ำเพชรนะครับ ซึ่งพิเศษของเขานะฮะก็คือใส่มีหมูยอแห้งนะครับ แถมมาด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ อันนี้ผมก็แกะออกมาแล้วนะครับ ภายในก็จะมีนี่ครับ หมูยอแห้งที่แถมมานะครับ มีหอมเจียวแล้วก็มีหอมซอยแห้งนะครับ มีพริกด้วยนะครับพริกขั่วมาแล้วนะฮะแล้วก็ผงปรุงรสครับ แล้วก็เส้นจั๊บพระเอกของเรานะฮะเขาบอกว่าเหนียวนุ่มผมได้ทานแล้วนะครับ ก็จริงๆเหนียวนุ่มอร่อยมากครับ ไปขั้นตอนต่อไปเลยครับ เราตั้งไฟนะครับ ใส่น้ำลงไปเกือบ1ขวดนะครับขวดนี้ก็ประมาณ600 ml ผมก็จะใส่ประมาณ500 ml นะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนิดนึงแล้วก็จะเอาเส้นมาลงนะครับ น้ำเริ่มจะเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่เส้น ก๋วยจั๊บลงไปนะครับ ชื่อ แบบนี้ แล้วก็เราก็จะ คนครับผม จะสังเกตเห็นว่ามีแป้งนะครับที่เคลือบเส้นมาไม่ให้เส้นติดกันนะครับนี่เป็นเส้นสดนะครับค่อนข้างเนี่ยเราก็ เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับจะได้ไม่เสียง่าย เดี๋ยวผมพยายามให้เส้น แตกออกจากกันใครชอบน้ำใสนะครับก็ต้มหนึ่งน้ำก่อนแล้วก็รินน้ำออกแล้วก็เปลี่ยนน้ำนะครับแต่ผมส่วนตัวชอบน้ำข้นนะครับแล้วก็ไม่เปลืองน้ำด้วยนะฮะ เส้นแตกออกจากกันแล้ว เราต้มไปเรื่อยๆนะครับจนน้ำเดือดแล้วก็เส้นสุกก็จะลอยตัวขึ้นมานะครับแล้วก็จะมาใส่ผงปรุงรสแล้วก็หมูยอครับ เส้นก็ต้มประมาณ5นาทีนะครับเห็นน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่หมูยอลงไปนะครับ หมูยอลงไปแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสเลยก็ได้นะครับผมก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปเลยทั้งซองเลยนะครับเข้มข้นนะครับ จากนั้นเราก็จะคนนะครับเพราะว่า มันมีแป้งที่เคลือบมามันอาจจะทำให้ติดก้นหม้อได้นะครับ คนไปเรื่อยๆเดี๋ยวรอสักพักนะครับน้ำซุปก็จะซึมเข้าไปในเส้นนะครับ รอสักครู่หนึ่ง ก๋วยจั๊บของเราก็สุกได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ยกหม้อนะครับแล้วก็เทใส่ถ้วยได้เลยครับ ตอนนี้ก็เทใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเติมหอมเจียวผมชอบก็ใส่หมดเลยครับ จึ๊บ แล้วก็พริกนะครับ ผมใส่ไม่เยอะนะครับ เพราะกลัวเผ็ดนะครับ ไม่ค่อยชอบ เดี๋ยวแสบท้องนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ ทานได้แล้วครับ ต้มจั๊บน้ำเพชรครับ เส้นเหนียวนุ่ม ขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ บ๊ายบาย